ยักษ์ใหญ่เลยตัวนี้ มาอีกตัวครับ เรือหมุนเลยครับตัวนี้ โอ้โหลมก็มาครับ แรงเหลือเกิน มาแล้วครับ ยักษ์ใหญ่ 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 ดำครับ มีกระโดดเลยครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาครับมาออกหมายตกปลาเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ เป็นการเดินทางค่อนข้างไกลนะครับหมายที่มาลงนี้ชื่อว่า แก่งน้ำต้อนนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นการออนทัวร์มากับ เพื่อนๆนะครับ ก็ผมก็เอาเป็นเรือคายักนะครับมานะครับวันนี้ก็ จะลองเป็น เหยื่อปลอมนะครับเป็นเหยื่อยางนะครับส่วนเพื่อนๆเขาก็จะใช้เป็น เหยื่อสดนะครับก็ลองดูนะครับวันนี้มาตามหา ชะโดโดยเฉพาะนะครับจะมีผลงานมาฝากเพื่อนพ้องน้องพี่เรานะครับมีตัวมีแต้ม มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวยังไงก็ไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 7 โมงกว่าแล้วนะครับก็สายแล้วนะครับตอนนี้ก็ แดดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันครับผม เดี๋ยวลองตีตามป่า แนวนี้ดูนะครับตรงนี้น้ำตื้นนะครับประมาณเอวนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นการมา ทดสอบนะครับ รอกนี้เป็น รอกแบรนด์ของจีนเลยนะครับนี่เพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นนะครับ ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะครับตัวนี้ผมได้มาในราคา576 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่าการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็วันนี้มีเตรียมมา2ชุดนะครับส่วนรอกก็จะใช้เป็นตัวนี้ทั้ง2ตัวเลยครับ ก็เห็นว่าราคาถูกดีนะครับบอกว่ากำลังเบรกก็8 กิโลนะครับ น้ำหนักก็น่าจะ190 กรัมนะครับถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวลอง ตีเลาะดูนะครับ แนวนี้ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อยางนะครับ ทั้งสองคันเลยนะครับ ก็จะมี ยางหางเดี่ยวหางคู่นะครับ ลองใช้ดูนะครับ ถ้าไม่มีตัวหรือเงียบๆยังไงก็ลองย้ายจุดไปเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนพ้องน้องพี่เราดูทุกช็อตนะครับ เพราะว่า อากาศก็ร้อนนะครับ กล้องก็จะตัดเป็นบางช่วงนะครับ ถ้าถ่ายยาวก็ memory ก็น่าจะเต็มนะครับ แบตก็น่าจะหมด น่าจะมีช็อต กัดช็อตสำคัญก็เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ จะไล่ไปตามแนวน้ำตื้นนี้นะครับ ลมก็แรงนะครับ แต่เช้าเลย ดูคอก ปลาชะโดนะครับ แต่ว่า ไซส์โตแล้วนะครับดูนะครับผมจะตีเหยื่อดูมันไล่เหยื่อนะครับ ดูครับ มาแล้วครับมาแล้วครับดูครับดู โอ้ นี่ไซส์ประมาณ เกือบ หัวแม่เท้าได้แล้วครับตอนนี้หัวโป้งนะครับหัวนิ้วโป้งได้แล้วครับดู ลม กัดเหยื่อนะครับ ปลาเล็ก กระจายแล้วครับตอนนี้ ดูครับเพียบเลย ลมแรงนะครับ เรือก็ไปตามกระแสลมเรื่อยๆ ดูครับดูครับดู โอ้โห ลองตีแนวป่าบัวนะครับน้ำตื้นๆ ตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วตั้งแต่เช้ามา ตกไม่มีปลากัดเลยนะครับ ลมก็แรงอยู่เรื่อยๆนะครับ จะลอง เลาะตามแนวน้ำตื้นลองดูเรื่อยๆซะก่อนนะครับ ลองตีตาม ปลาผักบุ้ง ปลา ตบชวานะครับที่เป็น กออยู่ เลาะฝั่งน้ำตื้นนี้ดู อาจจะเป็นเพราะลมแรงด้วยนะครับค่อนข้างหาปลายาก ยังไงก็ พยายามนะครับ พยายามเฮ้ยมีปลาด้านครับ ปลาตามนะครับ ปลาตามนะครับ มีตัวตามนะครับเมื่อกี้ โอ้ดันน้ำขึ้นมาเลยครับ ใหญ่เลยครับตัวนี้ สู้กับแบบมันหมดเลยครับ โอ้ ร้อยครับโอ้ตัวนี้เป็นปลาดำนะครับ โอ้ เอามาแล้วครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้น่าจะ ไม่ต่ำกว่า5นะครับ5อัพแน่นอนตัวนี้ ดูครับ ดูความใหญ่ครับ นี่ เป็นปลาดำเลยนะครับตัวนี้ โอ้โห ดูครับ อาจจะย้อนแสงบ้างนะครับ ตัวใหญ่มากครับ น้ำหนักก็ โอ้ ยังว่าครับ ตัวนี้5 โล 3ครับตัวนี้ ใส่ปลายครั้งครับ อาจจะย้อนแสงบ้างนะครับ ต้องขออภัย มาอีกตัวครับ เรือหมุนเลยครับตัวนี้ โอ้ลมมาครับ แรงเหลือเกิน ก็ ไซส์ใช้ได้นะครับน่าจะประมาณ3ได้อยู่นะครับตัวนี้3 โลอัพอยู่นะครับ โอ้ สวิงก็ไม่มีนะครับ ไฟนี้ หนึ่งชั่วโอ้ มาแล้วครับ มาอีกหนึ่งตัวครับผม ตัวนี้ก็ใสสวยนะครับใช้ได้ สายช็อคข้างหน้าเป็นขุยเลยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะ2ปลายๆถึง3นะครับ นี่นะครับ ตัวยาวๆเลยครับ ดูน้ำหนักกันก่อนนะครับ ตัวนี้2 โล 8นะครับไม่ถึง3นะครับ ตัวนี้2 โล 8ครับผม โอ้ ยามบ่ายแล้วครับ ยังไม่ได้ทานข้าวกลางวันเลยครับก็ตามหาตัวไปเรื่อยๆลมนี่ก็ พัดแรงนะครับตัวนี้แรงดีใช้ได้นะครับตัวนี้ ดึงเรือหมุนเลย เข้า เพดานด้านบนนะครับก็ ทะลุนะครับตัวนี้ เหยื่อก็ใช้เป็น Jerry สีดำนะครับอยู่สภาพเหยื่อก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวลุยกันต่อครับผมเดี๋ยวครับ ดูบรรยากาศนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่เรา ดูครับ ลมก็แรงนะครับถือว่าแรงมากเลยนะครับ ต้องไปมัด <laughs> เรือกับ กิ่งต้นไม้นะครับแล้วก็ตีเข้าตามป่านะครับเห็นเลาะชายป่าแถว ป่าบัวนี้นะครับ เมื่อกี้นี่ก็ตีไปตรงโน้นนะครับลากออกมาก็ มีอาการนะครับก็เลยตีซ้ำลองดู แต่ว่า ก็ตื้ออยู่นะนะครับตอนตีแรกก็ไม่กัดปิดกล้องปุ๊บนะครับ ก็ไม้ที่สองหลังจากปิดกล้องก็กัดเลยครับมากัดตรงแถวนี้นะครับชาย ป่าผักบุ้งตรงนี้นะครับก่อนจะถึงเรือเลยครับ ตอนแรกก็นึกว่าไม่อยู่นะครับ วัดอยู่ครับ เดี๋ยวลุยกันต่อครับผม ลองตี เลาะแนวผักตบชวากับ จอกตรงนี้นะครับ ลมแรงนะครับเย็นมาแล้ว ลองดูสัก10 ไม้นะครับจุดนี้ เดี๋ยวลองขยับจุด ลงไปข้างล่างนะครับ มาแล้วครับ ยักษ์ใหญ่ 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 ดำครับ คนนี้กระโดดเลยนะครับ โอ้ เราอยู่นานนะครับตัวนี้ โอ้ เราถ่ายไม่กัดนะครับ อัดอย่างเดียวครับไม่ยอมไม่ออกเลยครับ สวิงไม่ได้เอามานะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับตัวนี้ มาแล้วครับผม โอ้ตัวนี้ ตื้ออยู่นานนะครับ กลับไปทีนึงไม่ถูกนะครับ ลองเปลี่ยนเหยื่อแล้วครับดู นี่นะครับ ใส่ใหญ่ๆครับตัวนี้ น้ำหนักก็3.9 นะครับไม่ถึง4ดีนะครับ ดูใส่ปลายกรอบครับผม ทั้งยาวทั้งใหญ่นะครับ สุดยอดครับผม yes จากที่ไป ออกทริปมานะครับ ออกทริปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เป็นผลงาน ปลารวมๆนะครับใส่ปลา ตัวเล็กนี่ก็ มันตายนะครับก็เลยต้องเอามา ก็ตัวใหญ่สุดก็น่าจะประมาณ ตัวแรกนะครับ ไซส์ 5.3 นะครับก็ลดหลั่นกันลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นผลงาน เหยื่อยางนะครับ ก็น่าจะ2 บาท ปลาบ่อนะครับ